รูนี่ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับแมนยูตีเสมอเป็น1-1ครับ
เย้
พุ่งไปคนละทางครับโรบินสันครับโอ้โหแล้ว ซัดได้เด็ดขาดมากนะครับรูนี่ครับประตูสำคัญเลยครับ วันนี้พวกเขาขอแค่แต้มเดียวนะครับเพื่อการเป็นแชมป์สมัยที่19
และอาจจะเป็นลูกนี้ หรือไม่เพราะเวลาก็เหลือไม่เยอะแล้วครับ
ครับ
About it as well. Probably why he went for power. Horrible to slot them.
นี่ครับก็วัดใจครับจุดโทษนั้น 50-50 นะครับโรบินสันก็มั่นใจครับพุ่งไปอีกทางหนึ่ง
Now will it become a friendly game?
แต่ว่า ถึงมาถูกทางเนี่ยปรากฏว่าคนที่ไม่กล้าดูก็คือไมค์ฟรีแลนด์นะครับนั่งก้มหน้าเลยครับอดีตผู้เล่นเก่าของยูไนเต็ดเอง
นิ่งมากครับรูนี่ซัดลูกนี้
And now it's hanging on time for them.
ปีนี้อาจจะยิงจำนวนสู้เบอร์บาตอฟสู้ชิชาริโต้ไม่ได้นะครับแต่ว่าหลายๆเกมประตูของรูนี่นั้น มีความหมายมากๆลูกตีลังกาใส่ซิตี้นะครับแฮตทริกในเกมกับเวสต์แฮมแล้วก็รวมทั้งจุดโทษลูกนี้แล้วแบล็กเบิร์นเปลี่ยนตัวครับเจอร์เมนโจนส์โดนถอดออกมาครับแล้วเสริมด้วยมิดฟิลด์ตัวรุกอย่าง เดวิดดันนะครับก็เป็นเพราะว่าทีมตามหลังโดนตีเสมอนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนแท็กติกอีกครั้งครับสำหรับสตีฟคีน
ตรงนี้ต้องดูว่าต่อไปจะเล่นกันยังไงนะครับเหลืออีก10
ครับ
กว่านาที แมนยูขอแค่เสมอก็เพียงพอเป็นแชมป์นะครับขณะที่แบล็กเบิร์นถ้าเสมอเอง ก็ไม่ได้เสียหายอะไรสำหรับแมนยูนะครับ
ใช่ครับ